นี่คือสองสิ่งค่ะที่เป็นตัวควบคุมชีวิตของคุณค่ะ ใครในที่นี้คิดว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญบ้างคะ และใครในที่นี้ที่คิดว่าเรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องสุขภาพ มันสำคัญบ้างคะ แต่แท้จริงแล้วภายใต้ในเรื่องที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ มันมีสองตัวนี้ค่ะที่ควบคุมชีวิตคุณอยู่นะคะ ตัวแรกเลยก็คือการที่คุณให้ความหมายค่ะ และตัวที่สองเมื่อคุณให้ความหมายแล้ว มันจึงไป drive ให้คุณเกิดอารมณ์ความรู้สึกค่ะ เพราะฉะนั้นการควบคุมชีวิตของคุณเนี่ยมันเกิดจากสองสิ่งนี้เอามาดูกันเป็นยังไง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่กำลังมีความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาเปลี่ยนไปอ่ะเขาทำตัวแปลกๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ คุณก็เลยให้ความหมายกับความสัมพันธ์นั้นว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาไปมีคนอื่นเห็นไหม เมื่อคุณให้ความหมายแบบนั้นปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นถัดมา คุณจะเกิดอารมณ์ความรู้สึกอะไรคะ เสียใจ เศร้าใจ น้อยใจ ผิดหวัง ปรุงแต่งในความคิดนี้ค่ะ เมื่อคุณคิดแบบนี้คุณจึงเกิดอารมณ์ความรู้สึกส่งพลังงานแบบนี้ออกมา จากความหมายที่คุณให้กับมันนั่นเอง และเมื่อคุณให้ความหมายแล้ว คุณเกิดอารมณ์ความรู้สึกแล้ว จากนั้นมันจึง เอ่อ คือเขาเรียกว่าอะไร เกิดการช้อยค่ะ และเกิดการตัดสินใจที่รัก ว่าคุณจะเลือกอยู่หรือคุณจะเลือกไปจากความสัมพันธ์นี้เห็นไหม ถ้าคุณเกิดความหมายที่มันหนักมากขึ้น คุณเจ็บปวด เพราะคุณเกิดอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้น มันจึงเป็นทางที่ทำให้คุณเกิดการตัดสินใจที่จะออกจากความสัมพันธ์นะคะ อย่างรวดเร็ว นี่คือสองตัวค่ะ ที่เป็นตัวที่ control หรือควบคุมชีวิตของคุณ จึงทำให้คุณเกิดการ decision เกิดการตัดสินใจนะคะ และทำให้ชีวิตนั้นนะคะ เป็นอย่างที่คุณเป็นค่ะ เพราะสองสิ่งนี้เป็นตัวกำหนดนั่นเอง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ดูวิดีโอตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ โอ้ ว้าว Amazing มากนะคะ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะ Step into your power ไว้พาพวกเราทุกคนปลุกพลังสร้างความมั่นใจจากภายในสู้ตัวตนใหม่ใน สาม วันค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ผ่านซูมออนไลน์ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากสามารถก่อดูแลชีวิตตัวเอง สร้างชีวิตตัวเอง ควบคุมชีวิตตัวเอง ไปสู่ชีวิตในฝันอย่างทรงพลัง พิมพ์คำว่า Step up มาในคอมเมนต์นะคะ และเดี๋ยวจะส่งลิงก์ลงทะเบียนให้ และเจอกันในวันงานค่ะ ตื่นเต้นสุดๆค่ะ